แล้วเหตุผลในประกาศเนี่ยก็อ้างว่าจะไปเจอภัยคุกคาม จากคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือ
อาจจะเกิดการยั่วยุจากเกาหลีเหนือในห้วงที่เกาหลีใต้นั้นเขากำลังระส่ำระสายทางการเมืองนะคะ
การประกาศกฎอัยการศึก ของเกาหลีใต้เนี่ยที่ท่านประธานาธิบดีประกาศเนี่ย มันไม่ได้ประกาศมาประมาณร่วมห้าสิบปีแล้วนะ เกาหลีเหนือเริ่มเห็นชัดเลยว่า ข้างในคุณเนี่ยกำลังไม่แข็งแรง เกาหลีเหนือเนี่ยสามารถฉวยโอกาสได้จากความไม่เป็นเอกภาพของเกาหลีใต้ตอนนี้เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีเสียงมากกว่าฝ่ายรัฐบาลทำให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยบริหารอะไรติดขัดไปหมดงบเงิบอะไรก็ไม่ผ่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ใช้ประกาศกฎอัยการศึกซะเลยเพื่อจะได้บริหารเบ็ดเสร็จ แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์เนี้ยก็เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่เกินหกชั่วโมงตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ต้องไปยกเลิกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้แรงกดดันทั้งๆที่ฝ่ายทหารเนี่ยไปคุมสภาพสภากันเรียบร้อยเลยนะ แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งฝ่ายค้านปีนเข้าสภาไปบ้างไหลเข้าไปบ้างแต่ที่สำคัญที่สุดนะประชาชนแห่กันไปเต็มหมดเลย เฮ้ยประกาศได้ยังไงไม่เห็นด้วย แต่เราเนี่ยจะต้องจับตาดูต่อไปว่าการยกเลิก เป็นทางการให้เบ็ดเสร็จเนี่ยนะเพื่อให้ทหารจะต้องกลับไปที่ตั้งต่างๆเนี่ยมันมีความต่อเนื่องยังไงถ้าเบ็ดเสร็จจบก็แสดงว่าเป็นเรื่องการเมืองภายในแล้วก็แสดงว่าพลังของฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้แข็งแรงจริงๆ
นี่คือการเมืองล้วนๆหรือว่าเกาหลีเหนือหรือฝ่ายค้านกับเกาหลีใต้เนี่ยเชื่อมโยงกันจริงเกาหลีเหนือยังเป็นภัยกับความมั่นคงของเกาหลีใต้จริงๆหรือเปล่า ขอเริ่มจุดที่เกาหลีใต้ก่อนนะคะ ตอนนี้ปั่นป่วนทางการเมืองยกเลิกกฎอัยการศึกแล้ว
ครับ ครับ
แต่ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีนั้นกำลังจะถูกถอดถอน มีข่าวแทรกแซงเข้ามาว่า อาจจะเกิดการยั่วยุจากเกาหลีเหนือในห้วงที่เกาหลีใต้นั้นเขากำลังระส่ำระสายทางการเมืองนะคะ ท่านภราดรมองยังไงคะ ปัญหาการเมืองภายในเกาหลีใต้ และสิ่งที่เชื่อมโยงกับความเสี่ยงต่อการเข้ามาแทรกแซงของเกาหลีเหนือ
ข้อสังเกตเนี่ย เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจเลย แล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถ้ามีความประมาท เพราะว่าการประกาศกฎอัยการศึก ของเกาหลีใต้เนี่ยที่ท่านประธานาธิบดีประกาศเนี่ย มันไม่ได้ประกาศมาประมาณร่วมห้าสิบปีแล้วนะสี่สิบสี่ปีแล้วมาประกาศ แล้วเหตุผลในประกาศเนี่ยก็อ้างว่าจะไปเจอภัยคุกคาม จากคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือ ซึ่งตอนนี้เกาหลีเหนือก็เอ๊ะ มากล่าวหาว่าผมจะลุกลานเหรอ ตรงนี้ล่ะ และเราอย่าลืมนะประธานาธิบดีคิมเนี่ยท่านนักยุทธศาสตร์นักดำเนินกลยุทธ์ยุทธการทุกอย่างนะท่านก็อ้าวเฮ้ยอ้างว่า ผมจะซัดคุณเหรอ ฉะนั้นตรงนี้แต่สิ่งที่บอกเหตุให้กับทางเกาหลีเหนือเขาพิจารณาแบบที่น้องกีตาร์ว่า แสดงว่าการเมืองภายใน ของเกาหลีใต้เองมีปัญหาและเริ่มอ่อนแอ เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีเสียงมากกว่าฝ่ายรัฐบาลทำให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยบริหารอะไรติดขัดไปหมดงบเงบอะไรก็ไม่ผ่าน แล้วก็ติดปัญหากฎหมายที่จะออกก็เลยหงุดหงิดเราก็ไม่รู้นะเป็นปัญหาภายในประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ใช้ประกาศกฎอัยการศึกซะเลยเพื่อจะได้บริหารเบ็ดเสร็จแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์เนี้ยก็เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่เกินหกชั่วโมงซึ่งสะท้อนอีกเหมือนกันว่ากลไกของเกาหลีใต้ในเรื่องทางการเมืองเนี่ยกับเครื่องมือของเขาเนี่ยแข็งแรงแต่สิ่งที่สำคัญที่แข็งแรงที่สุดคือประชาชนเพราะตัวรัฐธรรมนูญของเขาเนี่ยกลไกรัฐธรรมนูญเนี่ย มันมีการบังคับวิถีไว้เลยว่าเมื่อฝ่ายบริหารประกาศกฎอัยการศึก แต่ฝ่ายนิติบัญญัติถ้าไม่เห็นด้วยก็สามารถคัดค้าน คำสั่งกฎอัยการศึกนั้นได้โดยเสียงเกินครึ่งก็เลยเกิดการเรียกฉุกเฉินเข้าไปประชุมในสภาแล้วเสียงก็ออกมาหนึ่งร้อยเก้าสิบ ของเขาเนี่ยสามร้อยมันก็จะกลับเกินครึ่งแล้วก็เป็นมติเด็ดขาดว่า ให้ไปยกเลิกตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ต้องไปยกเลิกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้แรงกดดันทั้งๆที่ฝ่ายทหารนี่ไปคุมสภาพสภากันเรียบร้อยเลยนะ แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งฝ่ายค้านเอาปีนเข้าสภาไปบ้างไหลเข้าไปบ้างแต่ที่สำคัญที่สุดนะประชาชนแห่กันไปเต็มหมดเลย ไปเป็นพลัง เฮ้ยประกาศได้ยังไงไม่เห็นด้วย เนี่ยมันสะท้อนให้ว่าเห็นว่า ประชาธิปไตยของเกาหลีใต้เนี่ยโดยเฉพาะเสียงของประชาชนเนี่ยแข็งแรงมาก ถ้าฝ่ายค้านเองจริงๆเนี่ยไม่ง่ายนะจะหลุดเข้าไปในสภาเนี่ยเพราะกองกำลังของฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยจริงๆอยู่ในขีดสกัดกั้นได้ แต่ที่มันสกัดไม่ไหวเนี่ยเพราะประชาชนมันมาด้วยเยอะเหลือเกินเนี่ยกีตาร์แต่ถามว่าไอ้ข้อสังเกตที่เสียงอเมริกาเนี่ยวิทยุเนี่ยบอกว่า เนี่ยมันมีโอกาสนะ ที่ฝ่ายเกาหลีเหนือเนี่ย เห็นและเกาหลีใต้เนี่ยกำลังมีความอ่อนแอและขณะเดียวกันสถานการณ์ตอนนี้มันก็มีคอนฟ lict อยู่แล้วล่ะ ไอ้ทางไอ้ทะเลจีนใต้ที่จะต้องซัดกันอยู่ทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ทั้งยุ่งไปหมดทั้งญี่ปุ่นทั้งฟิลิปปินส์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ย สิ่งที่ต้องพึงระมัดระวังแล้วเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมอนิเตอร์สถานการณ์นี้ดีๆเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ทางนู้นเนี่ยมันส่งผลกระทบในแง่ภูมิรัฐศาสตร์แล้วในเรื่องเศรษฐกิจของเราแน่นอนฉะนั้นตรงเนี้ยน่าสนใจที่ต้องติดตามแต่ถ้าฟังแล้วโชคดีอยู่อย่างว่าสถานการณ์เนี่ยได้ยุติแล้ว รอติดตามอีกนิดเดียวว่าประธานาธิบดีเนี่ยก็จะต้องยกเลิกคำสั่ง ไอ้กฎอัยการศึกนั้นซะถ้ายกเลิกก็จบสถานการณ์ก็เข้าไปสู่ปกติที่เขาจะต้องบริหารจัดการกันไปใช่ครับผมครับ
ในการอ้างที่ประกาศกฎอัยการศึกนะคะ ทางประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ยไปอ้างถึงภัยต่อความมั่นคงถึงกลุ่มผู้ที่สนับสนุนคอมมิวนิสต์นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็หมายถึงเกาหลีเหนือนะคะ
ใช่ครับ
ในเชิงของความเป็นไปได้ในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยมันเชื่อมโยงกันขนาดไหน ท่านภราดรมองยังไง นี่คือการเมืองล้วนๆหรือว่าเกาหลีเหนือหรือฝ่ายค้านกับเกาหลีใต้เนี่ยเชื่อมโยงกันจริง เกาหลีเหนือยังเป็นภัยกับความมั่นคงของเกาหลีใต้จริงๆหรือเปล่า
จำเป็นแน่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยเลิกที่จะรักกันแล้วประธานาธิบดีเกาหลีเหนือก็ประกาศชัดเจนแล้วไม่มีการรักกันเขาจะยืนอยู่อย่างนั้นนะนะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ ที่จะเข้ามาในเกาหลีใต้เนี่ยยังเชื่อว่าความแข็งแรงไม่พอหรอกถ้ามันจะเกิดปัญหากันมันไม่มีแทรกซึมอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดสงครามที่เนี่ยที่ทดลองฝึกซ้อมรบกันอยู่นั่นแหละอันเนี้ยเป็นเหตุมากกว่า แต่ว่าไอ้ไอ้ที่ว่าจะเป็นภัยคอมมิวนิสต์แล้วเกิดมาแทรกแซงในเกาหลีใต้จนยกระดับไอ้ปัญหาภายในให้เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยน้ำหนักพลังยังไม่พอหรอก แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหากันเนี่ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ในภูมิภาคนั้นซึ่งพอดีมันไปเกี่ยวข้องมหาอำนาจที่อยู่ข้างหลังคือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เป็นปัญหาแต่ช่องทะเลจีนใต้มันกลายเป็นที่
ค่ะ
ไต้หวันกับจีนใหญ่แต่สอง ประเทศนี้ก็อยู่ในภูมิภาคนั้นแล้วก็มีแบ็คซึ่งต่างกันคือฝ่ายตะวันตกตะวันออกฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นปัญหามากกว่าแต่ในเรื่องที่ข้ออ้างอันนี้พี่ยังเชื่อว่าน้ำหนักจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมืองภายในแต่พอดีกฎหมายกติกาเนี่ยการจะใช้กฎอัยการศึกได้เนี่ยมันต้องเจอแบบภัยคุกคามจาก อริราชศัตรูนอกประเทศไงถึงจะประกาศได้ถึงจะเป็นการทหารแล้วถึงจะเบ็ดเสร็จฉะนั้นเหตุผลที่ใช้เนี่ยมันจึงต้องอ้างเพื่อให้เข้ากับตัวบทกฎหมายแล้วประกาศได้แต่พอประกาศได้แน่นอนกลไกเขาบอกอ่ะประกาศฝ่ายบริหารมีอำนาจประกาศแต่ฝ่ายนิติบัญญัติก็มีอำนาจยับยั้ง
ค่ะ
ถ้าเกินครึ่งเรียกประชุมแล้วเกินครึ่งก็มีมติแล้วก็จากนั้นฝ่ายบริหารก็ต้องยกเลิกฉะนั้นเขาเรียกว่ามันถ่วงดุลกันได้แต่น้ำหนักอันเนี้ยที่มันเกิด ขึ้นมาเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยให้น้ำหนักเป็นทางการเมืองภายในของเกาหลีใต้มากกว่าแต่เราเนี่ยจะต้องจับตาดูต่อไปว่าการยกเลิก เป็นทางการให้เบ็ดเสร็จเนี่ยนะเพื่อให้ทหารจะต้องกลับไปที่ตั้งต่างๆเนี่ยมันมีความต่อเนื่องยังไงถ้าเบ็ดเสร็จจบก็แสดงว่าเป็นเรื่องการเมืองภายในแล้วก็แสดงว่าพลังของฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้แข็งแรงจริงๆเพราะฝ่ายค้านสามารถมาระงับยับยั้งคำสั่งในประกาศกฎอัยการศึกนี้ได้ใช่ครับผม
ส่วนสิ่งที่เชื่อมโยงกับทางฝั่งของเกาหลีเหนือนะคะคือไปประกาศแล้วก็ให้เหตุผลแล้วว่ามันเป็นผล
ครับ ครับ
จากการจะต้องป้องกันภัยคุกคามจากทางเกาหลีเหนือนะคะท่านภราดรมองว่าเกาหลีเหนือ เขาจะเดินเกมอย่างไรเขาก็จะมองเอ่อเข้าไปว่ามันเป็นเรื่องการเมืองภายในและปล่อยผ่านหรือว่าประเมินการวางแผนด้านความมั่นคงหรือว่ายุทธศาสตร์ของเกาหลีเหนือยังไงคะกับเหตุการณ์ที่เกาหลีใต้ครั้งนี้
อันเนี้ยถ้าเป็นในเรื่องของทางการข่าวและการประเมินภัยคุกคามนะ แล้วก็สถานการณ์ในเกาหลีใต้ที่เกิดแบบเนี้ยเรามาอ้างแบบเนี้ยโดยไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ยเกาหลีเหนือเริ่มเห็นชัดเลยว่า ข้างในคุณเนี่ยกำลังไม่แข็งแรง ฉะนั้นถ้าเกิดจะมีการต่อกรหรือจะใช้จังหวะเนี้ยเรียกว่าเหมือนบ่อนทำลายหรือดิสเครดิตในการปฏิบัติการข่าวสารเนี่ยอันเนี้ยเราต้องดูต่อไปเกาหลีเหนือเนี่ยสามารถฉวยโอกาสได้จากความไม่เป็นเอกภาพของเกาหลีใต้ตอนนี้ซึ่งเกาหลีใต้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าประธานาธิบดีคิมของเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วถ้าเรื่องอย่างนี้เข้าทางเลยคุณมาอ้างเอ้ยผมไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงหรืออาจจะตีขุมไปเลยว่าเอ้ยผมกำลังส่งสัญญาณจะมารุกคุณนะ ก็ตีขุมเลยมาก็มันจะทำให้ทางไอ้เกาหลีใต้เนี่ยมันจะมีปัญหาเชิงเอกภาพของตัวเองแต่อันเนี้ย ทำให้เกาหลีเหนือเห็นชัดๆเลยว่า การเมืองภายในของเกาหลีใต้เนี่ยไม่แข็งแรง ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาจะประเมินใช้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ว่าถ้ากรณีจะมีการตอบโต้หรือจะมารุกอะไรเนี่ยอาจจะใช้ในสถานการณ์นี้ได้ใช่ครับผม
แล้วกองทัพ กำลังทหารของเกาหลีใต้แข็งแรงไหมคะเมื่อเทียบกับเกาหลีเหนือ
ตอบได้เลยแข็งแรงและแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ด้วยเราจะสังเกตเห็นเลย เวลามีขียิงซ้อมขีปนาวุธของเกาหลีเหนือหรือมีเครื่องบินมาบินฉวัดเฉวียนใกล้เกาหลีใต้เนี่ยจะเห็นเครื่องบินเกาหลีใต้เนี่ยลุกขึ้นมาเพื่อสกัดกั้นตอบโต้ได้ทันทีเลยแสดงว่าความพร้อมในการที่จะโต้ตอบตอบโต้เนี่ยแล้วก็การเตรียมพร้อมเนี่ยถือว่า ใช้ได้ทั้งคู่เลย ไม่รู้ละเครื่องคุณขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยทางนี้รู้ก็พร้อมออกสกัดกั้นเลยเราจะสังเกตเห็นน่ะแม้กระทั่งจะซ้อมยิงขีปนาวุธไม่มาทางทิศทางนี้ ไปก็ตามเนี่ยเขาก็รู้ทันทีเลยเขาก็รีบประกาศเลยว่าอ่ะไอ้ทางเกาหลีเหนือก็ประกาศเพื่อโชว์ฟอร์มเกาหลีใต้ก็ประกาศทันทีว่าอย่าอย่าแหลมเข้ามานะ แล้วทุกครั้งที่สังเกตเห็นไหมพอมีเครื่องบินเกาหลีเหนือมาเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าเกาหลีใต้ก็จะมีเครื่องขึ้นมาสกัดกั้นได้ทันทีเลย พูดง่ายๆไม่ไม่มีโอกาสเข้ามาลุกลานดินแดนเขาก็สะท้อนเห็นว่าความพร้อมรบศักยภาพและอาวุธยุทโธปกรณ์นี้ไม่ต้องห่วงเพราะของเกาหลีใต้น้ำหนักมันก็ของทางสหรัฐอยู่แล้ว นะครับส่วนของเกาหลีเหนือเนี่ยต้องยอมรับเขาช่วยตัวเองได้ด้วย ระดับพอสมควรเลยล่ะเพราะว่าเป็นต้นตำรับในการผลิตอาวุธเองได้ด้วยแต่ก็มีเครื่องของรัสเซียผสมผสานใช่ครับผมครับ
ค่ะส่วนบทบาทของกองทัพของเกาหลีใต้ก็น่าสนใจมากนะคะเมื่อวานทันทีที่มีการประกาศกฎอัยการศึกนะคะกองทัพก็ออกมานะคะตามกฎหมายที่จะต้องใช้แต่ปรากฏว่าพอทางฝ่ายการเมืองเคลื่อนไหวสภาเคลื่อนไหวประชาชนเคลื่อนไหวสุดท้ายจะต้องยกเลิกกฎอัยการศึกนะคะกองทัพก็กลับเข้ากรมกองตำรวจก็กลับทหารก็กลับนะคะอันนี้มันบ่งบอกมาสะท้อนอะไรถึงเรื่องของอำนาจทหารกับอำนาจการเมืองเกาหลีใต้ค่ะ
ครับ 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 ชัดเจนเลยครับเขาแยกแยะแล้วเขามีพัฒนาการประชาธิปไตยที่แข็งแรงคือเป็นทหารอาชีพเลยตำรวจอาชีพเลยปฏิบัติตามหน้าที่ความรับผิดชอบเท่านั้น เมื่อเป็นคำสั่งรัฐบาลแล้วเป็นคำสั่งที่ชอบธรรมออกมาปฏิบัติเมื่อคำสั่งนั้นถูกยกเลิกอย่างชอบธรรมก็ถอยกลับที่ตั้ง ตรงเนี้ยโกแต่กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ก็ต้องถอยอดีตไปนะ ร่วมเป็น ห้าหกสิบ ปีอะ แต่พัฒนาการตรงเนี้ยมันยืนยันแล้วว่าประชาธิปไตยเขาแข็งแรง
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่กองทัพถอยเนี่ยแล้วทำให้ฝ่ายค้านก็ไปในสภาได้เนี่ยเราต้องยอมรับนะเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงทางทหารตำรวจเนี่ยไปสกัดที่สภาเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายค้านเข้ามาอย่างเดียวแบบที่พี่ว่าเนี่ยยังไงก็เข้าไม่ได้ เจ้าหน้าที่สกัดได้ แต่พอประชาชนมันมาเยอะแล้วทำให้เข้าไปได้เนี่ยมันเป็นคำตอบเลยว่าเพราะประชาชนเขาแข็งแรงแล้วประชาชนเขาเนี่ยพอรู้ปั๊บไม่ต้องไประดมอะไรอ่ะคล้ายๆมันเป็นสำนึกอ่ะ มันเป็นสำนึกของประชาชนอ่ะ
ออกมาเร็วมากเลยนะ
ว่าเป็นอ่าเป็นหน้าที่ของฉันออกพลึบมาเลย เห็นไหมแล้วถ้าประกอบกับฝ่ายค้านก็มีแนวร่วมคือประชาชนฝั่งตัวเองอยู่แล้วส่งสัญญาณปั้งก็มาบรรจบกันเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนภาคฝ่ายค้านนะ หรือรัฐบาลคือมันเป็นประชาชนตรงกลางนี่แหละ ที่ไม่ยอมรับแบบเผด็จการ แล้วออกมาต้าน อันนี้สะท้อนให้เห็นเลยว่าประชาธิปไตยเขาเนี่ยเขาแข็งแกร่งแล้วใช่ครับผมครับ
ค่ะ ถ้าในฝั่งของความมั่นคงนะคะ มีประสบการณ์มากอาจจะอธิบายให้พวกเราเห็นได้นะคะ
ครับ
วิเคราะห์ยังไงว่าเป็นประชาชนตรงกลาง ไม่ใช่ฝั่งของฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายตรงข้ามกับผู้นำปัจจุบันนะคะ ท่านธนบ
อ่าเพราะเราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วประธานาธิบดีหรือผู้นำประเทศของเกาหลีใต้เนี่ยมีโดนคดีเข้าคุกไม่รู้กี่คนแล้วนะ ที่ทุจริต ใช่ไหม มันสะท้อนว่า ระบบประชาธิปไตยเขาการตรวจสอบเขาเนี่ยประชาชนแข็งแรงไง ถึงจัดการได้ ชัดเจน แสดงประชาชนที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลหรือค้านและผสมผสานระหว่างถ้าไม่ฝ่ายรัฐบาลต้องไม่ออกอยู่แล้วมันน่าจะต้องผสมผสานค้านกับที่อยู่ตรงกลางแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ค้านเนี่ยก็คือค้านด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยสาระมันคือว่าเขาอยู่ตรงกลางคือความเป็นประชาชนว่า ถ้าปฏิบัติตามกฎหมายทั้งคู่รับได้แต่ถ้าฝ่ายไหนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วมันไม่ชอบธรรม รัฐบาลมีอำนาจจริงในการประกาศกฎอัยการศึกแต่เอ้ยประชาชนมองว่าสถานการณ์นี้มันไม่ใช่นี่หว่า มันไม่เห็นมีไปรบอะไรกับคอมมิวนิสต์กับอะไรภายในเนี่ยประชาชนบอกว่าตรงนี้ถือว่าไม่ชอบธรรมแล้วผิดสังเกตแล้ว ก็ออกมาทันทีเลยแล้วประชาชนก็ยังนึกถึงอดีตไงเฮ้ยมันเคยประกาศมาโอ้โหตั้งแต่สมัยนู้นมาก่อนเผด็จการสี่สิบสี่ปีมาแล้ว ชุนดูวานนู่นน่ะฉะนั้นก็ ไม่ใช่อันเนี้ยเป็นสิ่งบอกเหตุเรามองเห็นเลยว่าเป็นประชาชนที่ยึดหลักประชาธิปไตยเพราะประเทศเนี้ยเราเห็นแล้วผู้นำเนี่ยสูงสุดเลยโดนคดีเข้าคุกกันไปเรียบร้อยใช่ครับผมครับ
ค่ะ อืม ก็เป็นพัฒนาการทางประชาธิปไตย เป็นพลังของประชาชน
อ่านั่นแหละครับใช่
เป็นเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง
ต้อง นั่นแหละครับเสียงอธิปไตยอย่างแท้จริงถูกต้องใช่ครับ
ค่ะ สิ่งที่ผู้นำปัจจุบันพยายามทำนะคะ การประกาศกฎอัยการศึก การอ้างภัยความมั่นคงจากคอมมิวนิสต์ อันนี้คือเป็นความพยายามในการรัฐประหารตัวเองหรือเปล่าคะ มุมมองต่อการเมืองของเกาหลีใต้เนี่ย ตอนนี้เขาพยายามทำอะไร แล้วมันจะนำเกาหลีใต้ไปสู่อะไรหลังจากนี้
คือจะว่าถามว่ารัฐประหารตัวเองเนี่ยคงไม่แล้วล่ะเขาคงไม่ย้อนอดีต แต่เขาต้องใจต้องการใช้เครื่องมือกลไกเนี้ยทำให้เขาเกิดการบริหารได้ เพราะตรงนี้แสดงว่าฝ่ายค้านเนี่ยมันชนะฝ่ายรัฐบาลแบบเบ็ดเสร็จอะเหมือนสภาที่มาผ่าน ไอ้เรื่องไม่ให้ประกาศกฎอัยการศึกอะมันตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียง ซึ่งของเขามีสามร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบก็เกินมาสี่สิบฉะนั้นมันค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตรงเนี้ยแล้วรัฐบาลนี้ก็คงหงุดหงิดบริหารอะไรงบก็ไม่ผ่านจะแก้กฎหมายก็ไม่ผ่านอะไรก็ไม่ผ่านติดปัญหาไปหมด ก็เลย ไม่มีมาตรการไหนก็ใช้ทางเทคนิคตรงนี้ซะ มาเพื่อจะได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ แล้วถ้ามีอำนาจเบ็ดเสร็จตรงเนี้ยเกิดเข้าทางได้นะอาจจะมาโชว์ฟอร์มแล้วให้เกิดการแก้ไขปัญหาและเกิดการยอมรับก็ได้ แต่พอดีว่าในหลักการเนี่ยประชาชนไม่ยอมรับซะแล้วเพราะว่าสภาวะแวดล้อมมันไม่เอื้อ ถึงที่จะต้องประกาศกฎอัยการศึกก็เลยเสร็จฝ่ายค้านไปเรียบร้อยแต่ตอนนี้ถ้าเขาจะแก้ทางเนี่ยนะมันก็คงไปแบบระบอบประชาธิปไตยรัฐบาลก็ต้องลาออกยุบสภาอะไรก็ว่ากันไป เพราะตรงนี้มันเห็นแล้วว่า ฝ่ายค้านมันเหนือแบบ แบบแบบเบ็ดเสร็จอะนะรัฐบาลก็ยากที่จะโชว์ฝีมือฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าแต่ว่าในหลักแล้วเนี่ยเชื่อมั่นว่าอันนี้เป็นปัญหาการเมืองภายในเพียงแต่มาใช้เครื่องมือกฎอัยการศึกเนี่ยเพื่อจะมาพลิกแพลงในการบริหารจัดการให้ได้เพราะติดขัดเรื่องการออกกฎหมายใช่ครับผมครับ
วิกฤตการเมืองของเกาหลีใต้ในครั้งนี้ มันเป็นกรณีศึกษาที่ให้บทเรียนอะไรสะท้อนมาถึงการเมืองแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงของไทยคะ
อันเนี้ยที่จริงมันสะท้อนการเมืองภาพใหญ่เลย ถ้าประเทศไทยเนี่ยเรามีทหารอาชีพ มันก็จะไม่เกิดการรัฐประหาร แล้วถ้าประชาชนมีสำนึกประชาธิปไตยประชาชนก็จะรู้ว่าจังหวะไหนที่เขาจะต้องมาเรียกร้องอำนาจอธิปไตยของเขาถ้าผู้นำทำไม่ถูกไม่ควร ฉะนั้นตรงนี้เป็นบทเรียนให้เราเลยทั้งภาคประชาชนแล้วก็กองทัพ ถ้าคุณกลับไปเป็นทหารอาชีพเนี่ยทั้งๆอันเนี้ยคุณได้โอกาสนะการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยอำนาจมันอยู่ที่ผู้นำกับทางทหารเบ็ดเสร็จนะแต่ความเป็นมืออาชีพพอฝ่ายนิติบัญญัติไม่เห็นด้วยเขาก็ถอนกลับ ซึ่งตรงเนี้ยมีความจำเป็นมากการแก้ไขปัญหาสภาวะการทางการเมืองบ้านเราเนี่ยที่มันเกิดรัฐประหารอะไรมาต่างๆพี่บอกเลยมันข้อเดียว เพราะ อันอื่นเป็นข้ออ้าง จากความสำลิดผลของการรัฐประหารเพราะเราเจอทหารที่ไม่ใช่ทหารอาชีพ เป็นทหารการเมือง จึงกระทำในการยึดอำนาจ แต่ถ้าเป็นทหารอาชีพยังไงก็ตามเขาก็จะไม่ทำก็เหมือนทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่เจริญแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกากองทัพเนี่ยเกรงไกรจะตายถ้าทำจริงๆใครจะไปขยับแต่ที่ไม่ทำเพราะประชาธิปไตยก็แข็งแรงสำนึกคือความเป็นทหารอาชีพใช่ครับผมครับ
และฝั่งของความเข้มแข็งและก็การแสดงพลังอย่าง เข้มแข็งของประชาชนด้วยหรือเปล่าคะท่านภราดร
โอ้อันนี้ใช่เลยเพราะประชาชน back up เลย พูดได้ง่ายว่าใครก็ตามเนี่ยถ้ามีประชาชนอยู่ข้างหลังเนี่ยชนะแน่นอนแล้วชนะแบบมีความชอบธรรมเลย เพราะอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนประชาชนอนุญาตทำนี่ก็ทำเต็มที่ประชาชนบอกให้ถอยก็ถอย จบ ตรงเนี้ยถ้าจริงถ้าฝ่ายรัฐบาลมีภาคประชาชนหนุนหลังเต็มที่อันนี้ก็จบกองทัพก็ต้องทำตามคำสั่งประธานาธิบดีแล้วก็ต่อเนื่องไปเลย แต่ตรงนี้ไงแสดงว่าไม่เบ็ดเสร็จแล้วประชาชนไม่เอาด้วยก็ต้องถอยกลับไปใช่ครับผมครับ